ในคืนที่พระบรมโพธิสัตว์ เสด็จลงมาถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางสิริมหามายา มเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะ พระราชาผู้ครองนครกบิลพัส ในคืนนั้น พระนางสิริมหามายา ทรงพระสุบินนิมิตว่า มีพญาช้างเผือก ได้นำดอกบัวมาถวายณที่บรรทม ทันทีที่ประสูติทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว มีดอกบัวผุดรองรับ ทรงเปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้ที่เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้ของเราเป็นครั้งสุดท้าย ภพใหม่ต่อไป ไม่มีสำหรับเรา เมื่อประสูติได้3 วัน อสิตดาบสก็ได้เข้าไปเยี่ยมพระราชกุมาร เมื่อท่านได้เห็นลักษณะมหาบุรุษของพระราชกุมาร ท่านก็ได้รู้ว่า พระราชกุมารจะได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ด้วยความเลื่อมใส จึงได้น้อมไหว้พระบรมโพธิสัตว์ ซึ่งทำให้ทั้งพระราชบิดา พระราชมารดา และทุกคน ต่างก็พนมมือไหว้พระบรมโพธิสัตว์ตามพระดาบสด้วย เมื่อประสูติได้5 วัน ได้มีพราหมณ์7 คนพยากรณ์ว่า ถ้าพระราชกุมารอยู่ทางโลก จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พราหมณ์ชื่อโกณฑัญญะ พยากรณ์ว่า จะออกบวช และจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อพระชนมายุได้7 พรรษา ทรงตามเสด็จพระราชบิดาไปร่วมพิธีแรกนาขวัญ ณ เวลานั้น พระองค์ได้ทรงนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นหว้า ด้วยสมาธิที่แน่วแน่ เลยทำให้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้น คือ ขณะนั้น แม้เป็นเวลาบ่าย แต่เงาต้นหว้ากลับอยู่กับที่ และคอยบังแดดให้พระราชกุมาร พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงปรารถนาให้พระราชโอรสเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มากกว่าการเสด็จออกผนวด ดังนั้น เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้16 พรรษา พระราชบิดาจึงทรงสร้างปราสาทสามฤดูที่สวยงาม ด้วยหวังจะให้เจ้าชายสิทธัตถะ อยู่ครองราชสมบัติโดยไม่คิดออกบวช เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงมีพระปรีชาสามารถเป็นเลิศในทุกด้าน พระชนมายุ7 พรรษาทรงศึกษาสำเร็จศิลปศาสตร์18 ศาสตร์ เท่ากับปริญญา18 สาขาในปัจจุบัน พระชนมายุ16 พรรษา ได้แสดงศิลปะการยิงธนู จนเป็นที่ประจักษ์แก่หมู่พระญาติ จึงถวายพระธิดาเพื่อคัดเลือกเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ พระราชบิดาทรงจัดการอภิเษกเจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางยโสธราพิมพา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะแห่งกรุงเทวทหะ ผู้ทรงมีความงามเป็นเลิศ และมีลักษณะเบญจกัลยาณี เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้29 พรรษา ทรงเบื่อหน่ายความจำเจในปราสาทสามฤดู ได้แอบเสด็จประพาสออกนอกพระราชวัง และได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวชเป็นครั้งแรก ทำให้ทรงสลดพระทัยในความไม่เที่ยงของชีวิต ซึ่งเป็นทุกข์ แต่ก็เชื่อว่า เมื่อมีทุกข์ก็จะต้องมีทางแก้ทุกข์ได้ ซึ่งก็คือการออกบวช ในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะ กำลังสลดพระทัยจากการเห็นเทวทูตทั้งสี่ ในเวลาเดียวกัน พระองค์ก็ทรงทราบว่า พระนางยโสธราพิมพา ประสูติพระโอรส ความรู้สึกรักลูก ผูกพันห่วงใยอย่างท่วมท้น ก็ได้บังเกิดขึ้นกับพระองค์ จนถึงกับทรงเปล่งอุทานออกมาว่า ราหุลัง ชาตัง พันธนัง ชาตัง แปลว่า บ่วงเกิดขึ้นแล้ว พันธนาการเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะแสวงหาหนทางดับทุกข์ให้ได้ พระองค์จึงทรงตัดสินใจเสด็จออกผนวช โดยมีนายฉันนะ มหาดเล็กเป็นผู้ติดตาม และมีม้ากันทกะเป็นพระราชพาหนะ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงตัดพระโมลี ผมที่มุ่นเป็นมวย ด้วยพระขรรค์ ทรงเปลื้องพระภูษาออก แล้วทรงครองผ้ากาสาวพัสที่คติการพราหมณ์นำมาถวาย พร้อมด้วยเครื่องบริขาร แล้วทรงอธิษฐานเพศเป็นนักบวช